ที่ฟังอาจารย์พศินเคยพูดเอาไว้นะคะ คือโลกใบนี้เวลาเราได้อะไรมาหนึ่งอย่างอะเราไม่ได้เฉพาะรสความอร่อยอย่างเดียวมันมีพิษอยู่ในนั้นด้วย อย่างเวลาที่เราเลื่อนตำแหน่งงานมากขึ้นเงี้ย ข้อดีของการได้เลื่อนตำแหน่งคือเงินเดือนขึ้นเราได้เป็นหัวหน้ามีการนับหน้าถือตาแต่ข้อเสียคือเรามีความรับผิดชอบมากขึ้น
ค่ะ
อย่างในตอนนี้นะคะชีวิตในตอนนี้เหมือนในถ้ามองในภาพรวมเนี่ยมันคือพอเราอายุเยอะขึ้นมันมองเหมือนชีวิตดาราขาลงไหมอันนี้เป็นเรื่องจริงคือขาลงเนี้ยถามว่ามันข้อพอฟังแบบนี้แล้วมันรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นข้อเสียเนาะ มันขาลงอ่ะมันดูเหมือนเป็นข้อเสียแต่เพราะว่าหนึ่งงานน้อยลงสองเมื่องานน้อยลงทำให้ปัจจัยเราก็น้อยลงด้วยแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นนั่นคือเวลา คนเรานะคะ เวลาที่เราจะมีปัญญาเกิดขึ้นนะน้องกิ๊ก ปัญญาเราจะได้มาจากความทุกข์หรือความสุขน้องกิ๊กว่า
ถ้าถามหนูมันก็ต้องเป็นความทุกข์สิเพราะสุขมันก็อาจจะหลงเพลินแล้วไม่ได้คิดถึงใช่ไหมคะ
นี่ไงวันนี้เวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยเราไม่ได้แค่ทุกข์อย่างเดียวนะน้องกิ๊กเรากำลัง
พี่ธงจ๋า
เห็นได้ยินไหมคะ
พี่ธงค่ะเมื่อกี้สัญญาณไม่ดีพี่ธงขอเริ่มใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ
กิ๊ก น้องกิ๊ก สัญญาณหายไป
ใช่
ค่ะ
พี่ธงเห็นหนูไหม
ได้ยินแล้วนะ
ค่ะ
เห็นชัดเจนกิ๊กพี่ไม่ได้ขยับ
พี่ธงเริ่มใหม่ ค่ะ
ค่ะพี่ต้องบอกอย่างนี้กิ๊กว่าอย่าง เวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยที่เราบอกมาเนาะว่าปัญญาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นระหว่างทุกข์กับสุขเนี่ยมันจะเกิดที่ทุกข์มากที่สุดเพราะว่าหนึ่งเมื่อ มันมาเกิดเพราะให้เรารู้จักการแก้ปัญหาในความทุกข์นั้นเราอยู่กับความทุกข์นั้น คือความทุกข์ไม่มันไม่ได้บอกว่าอยู่กับทุกข์แล้วดีนะคะน้องกิ๊กแต่ว่าการอยู่กับทุกข์แล้วมีปัญญาในการขยับตัว ในการเคลื่อนตัวในการเผชิญกับความทุกข์ แล้วให้หลุดจากความทุกข์ได้ โดยใช้ปัญญาตัวนี้แหละค่ะน้องกิ๊ก มันดีกว่าความสุขมันอันนี้คือข้อดีของความทุกข์นะคะเรามองให้เห็นว่าพิษเรามองให้เห็นความอร่อยต้องแยกเป็นสองปัจจัยอย่างนี้ค่ะน้องกิ๊กอย่างในวันนี้พี่มีความรู้สึกว่าอย่างงานน้อยลง ทำให้มีข้อดีอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ นั่นคือทำให้พี่มีการพัฒนา ในเรื่องของการสร้างอาชีพ วันนี้นะคะพี่ได้สร้างอาชีพใหม่เป็นอาชีพการค้าขายซึ่ง
ค่ะ
มีความรู้สึกสนุกกับมัน วันนี้เวลาไปขายของนะน้องกิ๊กอ่ะเราจะเห็นว่า มันก็จะมีวันบางวันขายดีบางวันขายไม่ดีวันไหนขายดีเรา happy ที่ใจเนาะน้องกิ๊กวันไหนขายไม่ดีเชื่อไหมมันไม่ได้ขายไม่ดีทุกวันมันจะมีวันที่ขายดีแล้ววันในวันที่มันขายไม่ดีมันยังมีสองอย่างที่เกิดขึ้นคือความอร่อยกับพิษ
ค่ะ ค่ะ
ความอร่อยมันก็คือ มันอาจจะไม่เห็นความอร่อยนั้นเลยมันเหือดแห้งแต่พิษเนี่ยที่เราเห็นว่ามันขายไม่ดีมันทำให้เรารู้สึกพัฒนาเราอยากขายดีแบบร้านนั้นเราอยากขายดีแบบร้านนี้เราวิ่งหันมามองร้านเราว่าเอ๊ะร้านเรามีข้อด้อยอะไรแล้วพัฒนาปรับปรุง อาจขายอันนี้อาจจะไม่เหมาะกับเราเราเปลี่ยนสิเราค้นหาในที่สุดมันก็จะเจอพี่ถึงบอกว่า ชีวิตมันมีสองด้านเสมอ เรามองความทุกข์ ให้มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์กับเราค่ะน้องกิ๊กพี่รู้สึกอ้ย่างนั้นนะ
โอ สาธุอนุโมทนาบุญกับพี่ธงธงมากนะคะเพื่อนๆค่ะขออนุญาตเรียนแจ้งเพื่อนๆนิดนึงนะในขณะนี้ที่ฟังพี่ธงช่วงต้นนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรอยากได้กำลังใจจากพี่ธงนะคะฝากเม้นต์มาแล้วเดี๋ยวให้น้องแอดมินน่ะรวบรวมคำถามไว้เดี๋ยวถามพี่ธงให้ด้วยนะคะหลายๆคนอาจจะเคยทราบว่าพี่ธงทำร้านก๋วยเตี๋ยวธงธงลงเรือตอนนี้ยังทำอยู่ไหมคะพี่ธง
ค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ทำร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะอันนี้ความจริงที่เกิดขึ้นคือ
ค่ะ
เรามีปัญหากับหุ้นส่วนค่ะน้องกิ๊กแล้วก็ทำให้เราไม่ได้ทำร้านก๋วยเตี๋ยวอือหือ
ค่ะตอนนี้พี่ธง
ตอนนี้พี่ก็เลย ออกมาแล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเองแล้วมีความรู้สึกว่า คำที่เขาบอกว่าเวลาถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรแล้วไปหุ้นกับเพื่อนเนี่ย หนึ่งเวลามันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย ทุกธุรกิจมันมีปัญหาอยู่แล้วมันไม่ได้สอนใจตัวเองเนาะแต่ว่าเมื่อมันมีปัญหาแล้ว มันไม่แค่มีมันทำให้เราเสียมิตรภาพดีๆที่เราสั่งสมกับเพื่อนรักของเรามาอันนี้มันเป็นข้อเสียและข้อที่เสียดายมากที่สุดคือการเสียเพื่อนที่อันเป็นที่รักมากกว่าธุรกิจนะพี่ไม่ได้เสียดายธุรกิจเลยพี่มีความรู้สึกว่า พี่เสียธุรกิจครั้งเนี้ยแต่พี่ได้ประสบการณ์ทางการทำธุรกิจมาค่ะน้องกิ๊กพี่ได้นะ มันได้ทั้งมีทั้งเสียและมีทั้งได้เหมือนกันค่ะ
โอ
อืม้ อืม เวลาที่เราอยากจะได้อะไรอ่ะเวลาฟังมันได้อะไรได้รถใหม่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้แค่ได้เนาะมันมีอย่างอื่นตามมาคือค่าใช้จ่ายนะ เวลาที่เราเสียอะไรไปเงี้ยมันไม่ได้มีแค่เสียนะเรายังมีประโยชน์จากการที่เสียของเหล่านั้นถ้าเรามองให้มันเกิดประโยชน์เป็นประสบการณ์ในชีวิต ในการดำเนินงานชีวิตนะคะน้องกิ๊ก
โห
อืม
พี่ธงสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วกี้ต้องเรียนถามพี่ธงนิดนึงว่าจากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาพี่ธงคิดว่าธรรมะช่วยอะไรพี่ธงบ้าง นอกจากเรื่องของการมุมมองว่าในเสียมีดีในดีมีเสียทุกวันนี้ไลฟ์สไตล์หรือการดำเนินชีวิตเนี่ยมีธรรมะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอย่างไรบ้าง อยากให้พี่ธงแชร์แล้วก็ประกอบกับเรื่องของคุณแม่นะคะ ช่วงที่คุณพี่ธงได้มีโอกาสดูแลคุณแม่ช่วงระยะสุดท้ายหรืออะไรต่างๆเรื่องของบุญกุศลพี่ธงแชร์นิดนึงได้ไหมเรื่องมันอาจจะยาวนิดนึงป่ะ
มันยาวมันต้องเป็นพูดเป็นข้อๆไปเลยเป็นอย่างๆถามพี่นะอย่างข้อแรกคือว่าพี่ได้ใช้ธรรมะในการ ใช้ชีวิตอย่างไง พี่บอกว่าหนึ่งเลยอ่ะ ทุกอย่างเนี่ยที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราอ่ะไม่ว่าจะทุกข์สุขดีเลวร้ายยังไงมันผ่านมาแล้วมันผ่านไปกิ๊ก แต่ถ้ามันผ่านมาแล้วเรามีธรรมะในใจในการยืนเหมือนเวลาที่เรามีพายุฝนนะกิ๊ก มีพายุรุนแรงที่มันเกิดขึ้นกับเราเรากำลังยืนอยู่เนี่ยถ้าเรามีความมั่นคงเนาะเรามีเขาเรียกที่หลบแดดหลบฝนน่ะธรรมะมันเป็นสิ่งนั้นสำหรับพี่เป็นสิ่งที่ ให้สร้างคุณค่าทางจิตทางใจในการสร้างพลังใจ ให้เห็นว่าเราเมื่อเรามั่นคงกับธรรมะมั่นคงที่เราจะทำความดีสู้ไม่ว่าไอ้สิ่งที่มากระทบเรามันจะดีหรือร้ายยังไงแต่เรามั่นคงว่าเราจะเลือกในหนทางที่ดีอ่ะพี่เชื่อว่าความดีเหล่านี้ตอนหลังมันจะพลิกกลับมาเป็นเกราะเป็นหลักป้องกันเราเป็นหลักคุ้มครองเราจริงๆค่ะน้องกิ๊ก
ค่ะ
พี่เคยมีแบบว่า พี่เคยมีงานหนักงานหมายถึงว่างานในวงการบันเทิงอ่ะ เยอะมาก ตอนที่งานแน่นมาเยอะมากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเชื่อไหมเคยถึงขนาดว่าเหนื่อยพี่ไม่ได้เหนื่อยเรื่องการทำงานนะเหนื่อยกับใจมนุษย์เหนื่อยกับใจคนว่าเอ๊ะ วันนี้เรา มีผู้มีพระคุณหลายคนวันนี้เราไป งานมันชนกันอย่างเงี้ยเวลาเราไปหาไปช่วยงานผู้มีพระคุณเราคนนี้ทำให้เราต้องตัดผู้มีพระคุณคนนี้ออกมันเหมือนเราไปอกตัญญูกับเขาอย่างเงี้ยพี่มีความรู้สึกว่า เหนื่อยไม่กลัวแต่กลัวจะเสียมิตรภาพดีๆเงี้ยมิตรภาพคือสิ่งสำคัญสำหรับพี่เนาะพี่ก็เลย เคยกราบพระพุทธรูปอันนี้เป็น <laughs> ขอพรกับพระพุทธรูปขอใหญ่พี่ดังเชื่อไหมพี่เคยขอพี่กลัวพี่ดังไปกว่านี้แล้วพี่จะไม่มีเวลาแบบ take care ความรู้สึกของคนอื่นตอนนั้นน่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าวันเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะพี่เลือกเองแล้วพี่อยากจะอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องดังมากแล้วก็ไม่ต้องแบบไม่ถึงขนาดก็ไม่มีงานแต่เราอยู่ของเราเรื่อยๆโดยมีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวว่าอะไรเป็นความดีทำหมด ในแต่ละวันตื่นมา ตักบาตรได้ไหมตักบาตรได้ตักบาตรวันนี้เราช่วยผ่านไปเจอคนตกทุกข์ได้ยากถ้าช่วยได้เราช่วยอันไหนเกินเหลือบากกว่าแรงช่วยไม่ได้เราก็ต้องยอมรับทำใจนะสงสารหน่อยแล้วก็หวังว่าเขาแผ่เมตตาให้เขา ประมาณนี้อะไรเป็นความดีเล็กน้อยเก็บหมด วันนี้ การทำความดีไม่เสียหลายสำหรับพี่ พี่มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยๆวันนี้ก็ได้มีน้องกิ๊กมยุริญแหละเป็นเวลาที่แบบจะหลงทางเนี้ยกิ๊กก็จะคอยดึงมาให้ตะล่อมมาให้ตลอด
ค่ะ
การเรียกคบมิตรสำคัญมากตอนนี้นะ อย่างน้องกิ๊กเนี่ยเป็นมิตรทางธรรมอย่างชัดเจนสำหรับพี่แล้วในบางโอกาสก็เป็นทางโลกด้วย คอยดูแลว่าพี่จะเอานอกลูกนอกทางหรือเปล่าเวลาจะพี่ธงจะไปปาร์ตี้ที่ไหนหรือเปล่าเนี่ยแล้วอย่าดื่มนะ เสียงกิ๊กจะเข้ามาในหูตลอดแล้วก็มีความรู้สึกว่า happy ที่มีกิ๊กอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็มีน้องโบเป็นสนิทเป็นเพื่อนทางโลกเนาะโบก็จะเป็นคนที่เขาไม่ถนัดเรื่องธรรมะเขาก็ชวนพี่ไปดูแลสัตว์ไป take care สัตว์ไม่ว่าเป็นช้างลิงอะไรเงี้ยเราไปช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตรอบด้านอะไรเป็นความดีตอนนี้ทำทุกอย่างอีก
ค่ะสาธุค่ะพี่ธงค่ะและก็อยากให้พี่ธงได้แชร์หนึ่งเรื่องคุณแม่เพราะว่าพี่ธงนะคะเพื่อนๆที่อยากจะบอกเลยโหชีวิตพี่ธงนี่คือเรื่องของเรื่องคือเราดันไปอยู่ในสถานการณ์นั้นตอนที่คุณแม่พี่ธงป่วยหนักๆจนกระทั่งคุณหมอบอกว่าคุณแม่อาจจะมีชีวิตอยู่ไม่เกิน4
ครับ
ทุ่มวันนี้
โอ้ใช่
แล้วในที่สุดนะเพื่อนๆเดี๋ยวบีเพื่อนๆนิดนึงนะคะพี่ธงว่าในที่สุดอะจากคนที่แบบคุณหมอบอกว่าอาจจะไม่อยู่แล้วคุณแม่สามารถกลับมาอยู่กับพี่ธงได้อีกอย่างต่ำ7 ถึง 10 ปีแม้จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่ไม่เคยหยุดทำความดีพี่ธงแชร์นิดนึงได้ไหมเรื่องนี้แบบเป็นเรื่องที่คิดทีไรก็ประทับใจทุกครั้งนะคะ
ใช่ เหนือความคาดหมายพี่บอกเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความดีที่มันเกิดขึ้นกับพี่เพราะพี่เนี่ย เป็นคนชอบทำบุญเนาะแล้วก็จะชอบพาแม่ทำบุญทุกอย่างอะไรที่เป็นบุญกุศลทำทุกอย่างแล้ววันนั้นแม่เข้าโรงพยาบาลด้วยอาการภาวะหายใจล้มเหลวแม่ไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนแล้วไปอยู่ในห้อง ICU 1 คืนค่าใช้จ่ายตอนนั้นเป็นแสนเลยนะแค่คืนเดียวและอยู่ดีหมอก็เดินมาบอกพี่ว่าคุณธงธงพาแม่สวดมนต์เลยครับ พี่งงมากเลยวันนั้นว่าคุณหมอหมายความว่าไงหมายความว่าแม่หนูจะตายเหรอแล้วพี่ก็ถามมาแล้วคุณหมอก็ไม่พูดอะไรก็แค่ยิ้มพี่ก็เฮ้ยทำไมคุณหมอยิ้มไงตกใจมากตัวเองว่านี่แม่จะต้องเสียชีวิตเหรอแล้วหมอไม่พูดอะไรต่อเลย หมอเพียงแต่บอกพี่ว่า ให้ดูฟิล์มเอ็กซเรย์ว่าภาวะหายใจแม่ล้มเหลวครับ แม่ไม่น่าอยู่ได้ไม่นานหมอพูดคำนี้ พี่โทรหาน้องแหม่มวิชุดาเพื่อขอย้ายโรงพยาบาลแล้วก็มีการย้ายโรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาลภูมิพล และคุณหมอก็เมตตาขึ้นมาตรวจบนรถ เขาเรียกว่ารถอะไร ambulance รถ ambulance เนี่ยฮะขึ้นมาตรวจแล้วคุณหมอก็หันมาคุยกับพี่แล้วก็บอกว่าคุณธงธงต้องทำใจนะครับคุณแม่ไม่น่าเกิน4 ทุ่มคืนนี้ท่านต้องไป พี่วิ่งลงจากรถนะแล้วพี่ก็แบบ โอ้โหนึกในใจว่า อะไรที่เรายังไม่ได้ทำความดีสิ่งไหน อ้อนวอนขอเทวดาตอนนั้นมีความรู้สึกอ้อนวอนขอ สิ่งใดที่พี่ยังไม่ได้ทำอ่ะ ความดีทั้งหมดเนี่ยทำหมดแล้วและอะไรที่จะยื้อแม่ได้ พี่นึกขึ้นได้ว่าพี่เกิดมาเป็นผู้ชายชาตินี้ แล้ว เพศสภาพคือผู้ชายแต่ใจมันไม่ใช่ แต่เราไม่เคยได้ ใช้เพศสภาพผู้ชายในการ บวชเรียนได้ให้แม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองเลยพี่มีความรู้สึกว่าหรือว่าเนี่ยคือเป็นการรักเพศผู้ชายครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยคิดอยากจะเป็นผู้ชายมาก่อนในชีวิตนี้แต่วันนั้นพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราคือลูกผู้ชายแล้วมันรู้สึกว่าเป็นผู้ชายจริงๆในใจ พี่ตั้งจิตอธิษฐานเลยบอกว่าคุณงามความดีที่ทำมาทั้งหมดขอให้แม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเห็นชายผ้าเหลืองพี่พี่จะเข้าบวชและจะปฏิบัติธรรมให้แม่ เป็นบุญกุศลให้แม่ และพออธิษฐานใจเสร็จแล้วก็เดินพาแม่ขึ้นห้องเนาะแล้วเขาต้องเอาแม่ขึ้นไปไว้บนห้อง ICU แล้วก็เข้าไปแล้วคอย วันนั้นก็ติดต่อกับน้องกิ๊กเนาะน้องกิ๊กก็บอกว่าพี่ธงขาเตรียมน้ำมนต์เลยค่ะ น้ำมนต์นะเอาเย็นๆนะคะไว้หยดกลางหน้าผากเพื่อเปิดดวงตาที่3ให้แม่เขาบอกว่าก่อนจะดับจิตคนเราจะซัดสายใช่ไหมกิ๊กเมื่อหยดน้ำมนต์ไปกลางหน้าผากถือว่าเป็นดวงตาที่3เนี่ยแม่จะตกใจแล้วมันจะตื่นเพราะตื่นตรงเนี้ยเราเรียกสวดมนต์หูเขาจะเริ่มได้ยินแล้วและสวดมนต์อัดและสวดติดต่อกันเลยสักชั่วโมงครึ่งก็ว่าไป พี่ก็ทำทุกอย่างแล้วเตรียมน้ำมนต์แล้วกะว่าจะสวดให้แบบสวดมนต์แล้วเอ๊ะแม่ก็ยังไม่ไป เอาวันนี้ผ่านไปวันที่2มาอีกเตรียมน้ำมนต์มาจากบ้านแช่ตู้เย็นมา แม่ก็ยังไม่จนแม่ย้ายจากห้อง ICU ย้ายเข้ามาอยู่ห้องผู้ป่วยปกติ ย้ายไปย้ายมาแม่ออกจากโรงพยาบาลได้กิ๊ก และอัศจรรย์คือแม่ดีวันดีคืนดีวันดีคืนดีจนถึงขนาดว่าลุกขึ้นมาพูดคุยกับเราได้ กินข้าวได้เป็นปกติออกจากโรงพยาบาลกินเลยพี่ตัดสินใจเห็นโอกาสนี้ ก็เลยไปติดต่อวัดและบวชให้แม่ นะ อยากจะเล่าเรื่องนิมิตได้ไหมคะกิ๊ก
ได้เล่าได้ค่ะ
เป็นการปลูกศรัทธาให้ทุกคน พี่มีความรู้สึกว่าอยากจะปลูกศรัทธาตอนนี้จนไม่ได้อวดอุตริแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมันอาจจะ คนอื่นอาจจะไม่เห็นแต่พี่อยากเล่า คือ ก่อนบวชวันหนึ่งกิ๊ก พี่แบบเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นพี่ฝันว่าพี่เข้าไปในโบสถ์ที่พี่จะบวช แล้วเทวดาเหาะเข้าไปในโบสถ์ด้วยแล้วโปรยดอกไม้ให้พี่
ว้าว
มากมาย ซึ่งภาพเหตุการณ์นั้นนะกิ๊กวันที่บวชจริงอ่ะมันเกิดขึ้นจริง หลังจากพี่เดินเดินจงกรมในการรอบโบสถ์3รอบเสร็จเข้าไปอยู่ในและห่มผ้าเหลืองแล้วกำลังยืนหลังที่กำแพงอ่ะ มนุษย์โซซี่อะไรอ่ะกำลังสวดคาถาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือลมมันพัดเข้าทางหน้าต่างแล้วพัดแล้วมันเหมือนกับภาพที่เห็นในนิมิตว่าเทวดาวิ่งมาแล้วพรมน้ำมนต์ให้พี่อ่ะแล้วออกไปอีกทางหนึ่งลมผ่านอย่างเงี้ยพี่ขนหัวตั้งหมดเลยแล้วพี่รู้สึกปิติพี่ยิ้มพี่แบบน้ำตาลื้นออกมาเลยค่ะ
โอ
พี่รู้สึกว่านั่นคือพี่รู้สึกว่าจริงๆคือมีเทวดามาอยู่กับเราจริงๆแล้วมาอนุโมทนาบุญไปกับเราพี่ตั้งมั่นแล้วต้องบอกน้องๆคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเลยว่า
้
เวลาที่เราปฏิบัติธรรมเนาะตอนที่เราอยู่ในเครื่องแบบ ยูนิฟอร์ม พระสงฆ์อะ ใจเรามันสำรวมเองอะมันรู้สึกตั้งใจปฏิบัติตั้งมั่น เองจะลุกจะย่างอะไรมันเป็นไปโดยอัตโนมัติเองเลยอะ15 วันของการบวชครั้งนั้นพี่รู้สึกพี่อิ่มเอมและประทับใจแล้วมันมีความรู้สึกว่าชาตินี้เกิดมาไม่เสียชาติเกิดและได้เป็นสักยบุตรพุทธองค์ ได้บวชให้แม่ ใช่ไหมหลังจากที่หมอบอกจนได้บวชให้แม่ในปี 2556 แม่อยู่ยาวมาถึง เนี่ยปี66ที่แม่เสีย66อะค่ะน้องกี้10 ปี แม่อยู่ต่อที่คุณหมอว่า4 ทุ่มแม่ต้องไปแม่อยู่ต่อมาอีก10 ปีโดย มีหลักฐานคือ ภาวะหายใจล้มเหลวของแม่คือฟิล์มเอ็กซเรย์ปอดแม่ มันเป็นจุดขาวหมดตอนวันแรกจนวันที่พี่บวชแล้วไปพาแม่เข้าโรงพยาบาลแล้วเอ็กซเรย์ใหม่ ปอดแม่พี่สะอาดมากใสมากแล้วอยู่ต่อมาได้เป็น10 ปี และนี่คือบุญและ ทุกวินาทีทุกวันที่แม่อยู่ หลังจากนั้น10 ปีหลังจากที่บวชมาพี่พาแม่ตักบาตรถามแม่ทุกวันแม่อยากจะตักบาตรด้วยกับข้าวอะไรแล้วตั้งใจที่จะไปตลาดซื้อกับข้าวมาทำและประดิษฐ์ประดอยลงทุนไปเรียนจัดดอกไม้มาจัดในสำรับอาหารให้แม่ได้ตักบาตรให้ด้วยความสวยงามและปราณีตทุกวัน
อือฮึ
พอพูดถึงบุญเนี่ยและอิ่มเอมมาก
แล้วอยากจะเรียนถามพี่ธงค่ะแม่พี่ธงอะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนาะแต่ว่าคุณแม่เนี่ยคือสวดมนต์ทุกวันตักบาตรทุกวันวันไหนไม่ได้ตักบาตรหงุดหงิดด้วยใช่ไหมคะพี่ธง
ใช่วันไหนไม่ได้ตักบาตรเขาจะหงุดหงิดวันไหนที่พี่มีงานนะเนาะแล้วก็ไม่บางวันที่ต้องออกจากบ้านแต่เช้ามืดอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ตักบาตรพี่ก็จะแบบ เตรียมหลังๆเห็นเขาหงุดหงิดก็เราจะเตรียมว่าตอนเย็นเนี่ยเราจะเตรียมซื้อนู่นซื้อนี้ไว้อาจจะไม่ได้ทำกับข้าวที่แม่บอกอะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามให้เขาตักบาตรทุกวัน
ทีนี้กิ๊กเรียนถามพี่ธงนิดนึงค่ะช่วงคุณแม่ที่คุณแม่ไม่อยู่พี่ธงเล่าเหตุการณ์ตรงนั้นได้ไหมเพราะว่ากิ๊กอยากจะให้พี่ธงต่อเนื่องไปจนวันที่มันมีความพิเศษทั้งวันที่เราเอาอัฐิคุณแม่ไปไว้ที่วัดกลางรวมถึงวันที่ไปลอยอังคารค่ะพี่ธงเล่าสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าช่วงก่อนคุณแม่เสียเป็นยังไงบ้างเพื่อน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 อาจจะได้แบบว่าได้มีศรัทธาในการที่จะได้ดูแลคุณแม่แบบที่พี่ธงเคยได้มีโอกาสดูแลเนาะ
ค่ะคือพี่วันที่แม่เสียนะคือ หมอบี <laughs> สาธุคือแม่พี่รอดมันทุกวิกฤตเลยแล้ววันนั้นน่ะพี่ไปออกรายการ หมอบีมารายการ มีสติ
พี่ก้อง อ๋อมีสติอ๋อมีสติใช่ใช่ที่เราไปอัดกัน
และพี่เป็น FC ไปนั่งฟังหมอบีแล้วพี่ก็ถามหมอบีในช่วงโควิดว่าคุณหมอบีหนูมีโอกาสจะเป็นโควิดไหม หมอบีก็บอกว่าอย่าห่วงเรื่องโควิดให้ห่วงแม่ดีกว่าปีนี้ให้ดูแลแม่ดีๆ
อ๋อ
พูดคำนี้ พี่บอก หมอพูดเหมือนแม่หนูจะไปนะหมอเขาก็หมอบีเขาก็ยิ้มยิ้มแต่ก็ไม่พูดอะไรกิ๊ก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือ พี่ติดโควิด พอติดโควิดแล้วพอรู้ว่าเราขึ้น2 ขีดแล้วพี่ก็ทำไงล่ะพี่ก็ไปหอมแม่แล้วบอกแม่หนูต้องไปอยู่โคราชนะหนูต้องเอาตัวเองออกจากบ้านกรุงเทพเนาะเพื่อให้แม่อยู่อย่างปลอดภัยแล้วมีพี่เลี้ยงดูนะอยู่หนูกลับมานะแม่ ได้ลาแม่ได้หอมแม่ แล้วก็ไปอยู่โคราชพี่ ตอนนั้นมันขึ้น2 ขีดแล้วมันเหมือนว่ามันเริ่มจะอาการดีขึ้น แม่เสียวันที่พี่เป็นโควิด ไม่ได้มาดูใจแม่ไอสิ่งที่เราเตรียมไว้ว่าเราจะส่งแม่ขึ้นสวรรค์ยังไงแล้ววันนั้นเป็นวันที่ได้โทรหาน้องกิ๊กน้องกิ๊กก็ติดต่อพระอาจารย์สมทบและพระอาจารย์ก็มีโอกาสได้ โทรศัพท์มาหาผู้คนดูแลแม่พี่อ่ะ และได้ให้แม่ฟังธรรมะที่พระอาจารย์เทศน์และพระอาจารย์ก็กลับ มาคุยกับพี่เนาะว่าคุณธงไม่ต้องห่วงแม่นะถ้าโยมแม่ไปวันเนี้ยจะไปดีนะเพราะจิตดีมากแม่คุณธงจิตดีฟังธรรมะรู้เรื่องซึ่งเพราะวันนั้นแม่อ้อแอ้อ้อแล้วความดันร่วงร่วงร่วงอย่างเดียวเลยร่วงอย่างเดียว รู้สึกว่าพอฟังธรรมะแล้ว ความดันขึ้นพอความดันกลับมาเป็นปกติก็เลยอาบน้ำเช็ดตัวแล้วก็นอนเปิดเทปธรรมะให้แม่ฟังแล้วแม่ก็หลับแล้วแม่ก็ไปแบบสงบเลยพี่
อืม
ไปทั้งที่ชีพจรขึ้นนะอยู่ดีก็ไปเองเลยอ่ะ
แล้วทีนี้พี่ธงรู้สึกยังไงคะว่าพี่ธงได้ทำหน้าที่สมบูรณ์หรือยังเพราะตอนนั้นพี่ธงไม่ได้อยู่กับแม่
ใช่พี่มีความรู้สึกเราไม่ได้ส่งแม่ไม่แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วพี่ยอมรับว่าเราคงได้แค่นี้จากกันได้แค่นี้ ซึ่งถ้าพี่อยู่พี่มีความรู้สึกว่าถ้าพี่อยู่วันนั้นพี่อาจจะร้องไห้ฟูมฟายกว่านี้ดีแล้วแม่จะได้ไปอย่างสงบในมุมพี่เนาะแม่คงไปสงบแล้วอย่างที่พระอาจารย์บอก พี่ก็ทำใจได้แล้วก็บอกให้ที่บ้านเนี่ยเก็บเขาเรียกว่าร่างแม่พี่ไว้ที่โรงพยาบาลภูมิพลก่อนจนพี่หายเป็นปกติพี่ถึงทำงานจัดงานศพให้แม่ เคลื่อนศพแม่วันที่พาแม่ไปที่วัดรดน้ำศพแม่วันนั้นน่ะกิ๊ก วันนั้นจากแดดเปรี้ยงๆอยู่ดีฝนตกกระหน่ำแล้วมันเหมือนว่าเย็นชื่นใจอ่ะอากาศมันเย็นชื่นใจและการจัดงานศพวันที่เผาแม่พระอาทิตย์ทรงกลดด้วยพี่ได้ถ่ายรูปวันนั้นและ สิ่งที่เกิดขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดคือ ตอนเก็บอัฐิคุณแม่ตอนเช้าที่เรามาเก็บอัฐิ พี่ไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นการอวดอุตริเลยว่าแต่อัฐิหรือกระดูกแม่พี่ ผงเป็นสีทองบางส่วน พี่แบบปิติหนอเกิดขึ้นในใจได้แบ่งแล้วก็ได้แบ่ง ก็เนี่ยเพราะเราได้คุยกับแม่เนาะในการเตรียมตัวตายไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าแม่จะแบ่งอัฐิไปไหนบ้าง อันนึงจะเก็บไว้ใช่ไหมให้พี่เอาไปบูชาพี่จะติดตัวอันนึงให้เอาไปลอยอังคารแล้วแม่ขอไปลอยที่บ้านเกิดแม่ที่สิงห์บุรีพี่ก็เลยนำอัฐิบางส่วนไปลอยสิงห์บุรีวันที่ลอยอังคารพระอาทิตย์ทรงกลดจริงๆไม่รู้ว่าบังเอิญมันเรื่องบังเอิญที่บังเอิญมาโดนการบังเอิญมาตรงจริตกันน่ะกิ๊กมันเกิดขึ้นจริงแล้วพี่ก็ได้แบ่งอัฐิบางส่วนไปไว้ที่ใต้ต้นสีว่าเขาเรียก
ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่วัดกลาง
ใช่ วันนั้นพระอาทิตย์ทรงกฎจริงๆถามน้องกิ๊กได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่ากรณีของพี่ธงอะค่ะคือเราก็เลยคุยกันบอกว่าเราไม่ห่วงคุณแม่เลยเพราะว่าคุณแม่แบบไปดีแน่นอนแล้วน่าจะเป็นเทวดาที่มีศักย์ใหญ่ด้วยเพราะว่าเนี่ยพอคุยกับพี่ธงวันนี้นะคะเพื่อนๆก็ได้ระลึกว่าโหพระอาทิตย์ทรงกฎ3รอบวันที่เผาวันแรก
ไม่ห่วงเลย มันเผา
วันที่สองก็คือวันที่ไปวัดกลางพี่กิ๊กไปกับพี่ธงวันนั้นพระอาทิตย์ก็ทรงกฎจริงๆแล้ววันที่พี่ธงไปเองไปลอยอังคารอีกรอบก็พระอาทิตย์ทรงกฎเหมือนกัน
ลอยอังคาร ค่ะเป็นเรื่องราวที่มันอาจจะเป็นเหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นแต่มันบังเอิญแล้วทำให้เรารู้สึกปิติแล้วพี่มีความรู้สึกว่าพี่อาจจะคิดไปเองแต่พี่ปิติมากแล้วฟังแล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่า ดีหนออ่ะในความรู้สึกถามว่าหลังจากนั้นปีหนึ่งนะน้องกิ๊กแม่เคยมาให้เห็นในชุดสีขาวอ่ะติดทัดดอกไม้แดงมาให้พี่เห็น
เพราะคุณแม่ชอบใส่ชอบสีแดง
คุณแม่ชอบสีแดงแล้วมาให้เห็นแล้วมีแล้วแม่มาแบบว่าไม่ได้แก่นะมาเวอร์ชั่นที่แบบว่าอายุ50กว่า แล้วก็ได้กอดแม่เนี่ยแม่ไม่พูดไม่จาแม่แค่ยิ้มอ่ะแล้วแม่ก็ไป
ค่ะ
แล้วเป็นการเห็นแม่ครั้งสุดท้ายในชีวิตเลย
โอ้สาธุนะคะพี่ธงก็อนุโมทนาบุญกับพี่ธงด้วยก็ถือได้ว่าทุกอย่างที่ในฐานะลูกก็ดูแลทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจให้กับคุณแม่ด้วยนะคะทีนี้ตอนนี้ขออนุญาตให้เพื่อนๆได้มีโอกาสมีคำถามนะคะพี่ธงเผื่อบางทีเพื่อนๆอยากได้กำลังใจแล้วเวลาที่พี่ธงเพราะพี่ธงก็บอกอยู่แล้วว่า
ได้ค่ะ
พี่ธงอีถามจริงๆวันที่แบบพี่ธงเคยมาเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ธงเคยบอกอีกว่ามีหมอดูมาบอกว่าพี่ธง
ใช่
มีเกณฑ์ที่จะคอต่อต่อเขาห้ามพูดเขาห้ามพูดคำนั้นนะพี่หนูจะเลยจะใช้คำว่าคอต่อต่อนะคอต่อต่อหรือทำให้ตัวเองตุยไปอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ธงรู้สึกยังไงบ้าง
ตกใจค่ะเพราะว่า มันเป็นเรื่องจริงคือพี่เป็นคนอารมณ์ดีแล้วไม่เคยมีความรู้สึก ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรคิดสั้นแบบนั้นอือหือทำไมหมอดูทักแล้วไม่ได้ทักแค่คนเดียวนะหมอดูที่ทักพี่ต้องบอกเลยนะเป็นหมอดูที่ดังมาก ที่ดูราคาแพงมากและที่เขาบอกว่าเป็นหมอดูที่ขโมยดวงได้เป็นคนทักคนแรกว่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งพี่บอกเป็นไปไม่ได้ ภายในปีที่แล้วที่ผ่านมานะ คาบเกี่ยวมาถึงปีนี้ เลยเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยพี่รอด หมอดูบอกอย่างนี้
ค่ะ
นี่มีนาแล้วแต่พี่ก็รู้สึกว่าแต่มันมีไหมอาการเหล่านี้มันมีนะมันมีไหมเห็นแต่ว่า ตอนที่มันมีตอนที่มัน คือต้องบอกว่าหนึ่งงานเราน้อยเนาะกิ๊กสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือหนึ่งวิตกกังวล เราไม่เคยงานน้อยมาก่อน สองค่าใช้จ่ายมันปกติแต่งานมันลดลงนะทำให้เกิดความกังวลและมีความรู้สึกเหมือนว่าเราไร้ค่าไม่มีประโยชน์ มันมีเคยเกิดขึ้นแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่หมอทักพอหมอทักปั๊บทำให้เรารู้เก็ตเลยเฮ้ยนี่กำลังจะเกิดขึ้นและพี่ดีดตัวออกเลยไปทำนู่นทำนี่หากิจกรรมหามองหาว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสองอย่างที่พี่เห็นพี่สัมผัสเนี่ย ไอ้ช่วงขาลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างที่ได้เห็นว่าหนึ่งพี่มีเวลาว่างเยอะ เวลาว่างที่จะคิดอาชีพใหม่เยอะแยะสองพี่มีเวลาว่างเยอะที่จะไปทำคุณงามความดีมากมาย ถ้าไม่ได้ขาลงแบบนี้พี่ก็จะไม่มีเวลาทำเหล่านี้พี่เลย happy กลับมาเป็นเฮ้ยนี่คือ กิ๊กเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าเรารวยนะ เรารวยเราเกิดมาเป็นเศรษฐี เราไม่ต้องลำบากชีวิตนี้ไม่มีคำว่าลำบากเลยวันหนึ่งเราจะทำอะไรเราก็ไปร้านกาแฟนู้นนี้นี้งั้นอยากได้อะไรเราก็ได้อยากทำอะไรเราก็ทำชีวิตไม่มีก็เลยไม่มีทุกข์ไม่มีความลำบาก และอะไรจะเกิดขึ้นมันคือความเบื่อนะ พี่มีความรู้สึกว่ามันวิ่งมาใจมันสอนใจตัวเองอะค่ะน้องกิ๊กว่าวันนี้ถ้าเราเกิดเป็นนางฟ้าเกิดเป็นเทวดาเราอยากได้เราเสกได้ปิ้งเราอยากได้นู่นเราเสกปิ้งเลยแล้วอะไรคือคำว่าต่อสู้อะไรคือคำว่าดิ้นรนอะไรคือคำว่า อัศวิน ไม่มีนะแต่ในโลกมนุษย์เนี่ยเราเป็นอัศวินสำหรับตัวเองได้เราเป็นนักต่อสู้ ด้วยตัวเองได้เรามีขวัญกำลังใจของเราได้ที่คือเราสร้างได้ด้วยตัวเราเองเพราะฉะนั้น พี่ไม่เคยคิดอีกเลยกิ๊ก พอเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันจะดิ่งมาพี่มองหาข้อดีในชีวิต ข้อดีของการที่งานน้อยข้อดีมันมีแฝงอยู่ที่เพียงแต่เราจะหาเจอไหม
โห
เขาบอกว่าคนเราเวลาบ้านไฟไหม้เนี่ยถ้ายืนอยู่แล้วก็พูดแต่เพียงว่าทำไมบ้านฉันต้องไฟไหม้ทำไมมันต้องเกิดอย่างนี้ ในที่สุดบ้านจะไหม้วอดวายไปทั้งหมดแต่ถ้าเรามองในมุมกลับกันในขณะที่บ้านเราไฟไหม้อยู่เฮ้ยอะไรที่มันเหลืออยู่บ้างไปจีบฉวยอะไรที่มันทำได้ตอนนี้ เราต้องทำสิ่งที่มันสามารถทำได้จริงตอนนี้
โห เยี่ยมมากเลยค่ะพี่ธง
พี่มีความรู้สึกว่าพี่รอดแล้วอ่ะ พี่มีความรู้สึกนะในจากความรู้สึกพี่
อยากให้พี่ธงแชร์นิดนึงได้ไหมว่าเดี๋ยวก่อนไปถามคำถามเพื่อนๆว่าแล้วตอนนี้อาชีพใหม่พี่ธงคืออะไรคะตอนนี้ที่แบบว่าบอกว่ามีเวลามากขึ้นแล้วมาหา
อาชีพเสริม
อาชีพเสริมอาชีพเสริม
อาชีพเสริมของพี่ก็คือขาขายค่ะน้องกิ๊กพี่มีความรู้สึกว่าได้พัฒนาการพี่เป็นคนที่ชอบทำกับข้าวโชคดีที่ทำกับข้าวให้แม่ในการให้แม่ตักบาตรทุกวันมีการพัฒนาไปมีงานในวงการที่เหลือคือการทำอาหารนะที่เหลือกับพี่ไก่วรายุทธนะ แล้วก็ได้เนี่ยได้ทำโรงทานบ่อยได้ก็เลยใช้สะสมประสบการณ์เหล่านี้และเราเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรามีสูตรลูกชิ้นเราสามารถทำตอนนี้พี่ขายลูกชิ้น
อืม
ตอนนี้มันยังออนไลน์ไม่ได้อยู่ยังมีปักตะกร้าไม่เป็น
อ๋อโอเคค่ะ
แต่เราไปออกบูธนู่นนี่นี่งั้นเรามันขายได้ หมด
ตอนนี้พี่ธงมีลูกชิ้นธงธงใช่ไหมคะ
ลูกชิ้นธงธง
แล้วเห็นบอกว่ามีอะไรนะมี
ธงธงปัง
มะยง ธงธงปังอีกมีหูมี
มีขนมปังที่ขายที่เปิดร้านอยู่ที่ตลาดนานาเจริญลำลูกกาคลอง2ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีคืออะไรที่มันทำได้พี่ทำหมดอย่างเมื่อวานเนี้ยลูกชิ้นขายดีขายจนหมดแล้ววันนี้ลูกชิ้นมาส่งพี่ไม่ทันโรงงานมาส่งพี่ไม่ทัน พี่ทำไงพี่ก็เลยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการ บ้านพี่มีต้น มะยงชิดพี่ไปบอกให้หลานวิ่งไปเอามะยงชิดมาแล้วทำเป็นลอยแก้วแล้วไปขายเนี่ย200-300กระปุกหมดวันเนี้ยเดี๋ยวนี้กำลังคิดว่าพรุ่งนี้ลูกชิ้นจะมาส่งทันไหมมันทำให้เราเห็นว่าศักยภาพในการแก้ปัญหาเราเก่งด้วยนะแล้ว ทุกคนมาถามพี่ทุกๆทำไมเธอเก่งจังเธอทำได้เหรอเนี่ยเธอ พี่ก็บอกพี่ก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกนะก็งูปลาแต่มันอร่อยของมันเองอะเก๋
อืมแต่อันนี้แอบกระซิบเพื่อนๆนะคะเมาส์พี่ธงต่อหน้าเลยทำกับข้าวอร่อยอร่อยคนอะไรก็ไม่รู้น้ำจิ้มลูกชิ้นก็อร่อยด้วยค่ะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นเป็นสูตรแม่พี่จริงๆเลยค่ะแม่พี่เป็นคนหวงสูตรกับข้าวทุกชนิดพี่ไม่เคยได้สูตรอะไรมาเลยแต่เนี่ยน้ำจิ้มลูกชิ้นได้มาดูสิน้องกี มันเป็นประโยชน์ต่ออาชีพในการสร้างอาชีพให้กับพี่
อร่อย แล้วพี่ธงก็ทำโรงทานด้วยเหรอคะไปโรงทานด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทำโรงทานด้วยรับทำโรงทานด้วย วันที่30ที่จะถึงนี้นะคะเพื่อนๆจะมีการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนนะคะที่วัดหนองยาวจังหวัดสระบุรีวัดที่มี